ตำป่นไว้กิน นึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวตำป่น กุ้ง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 นอนกระทะ เพื่อนๆกุ้งนอนกระทะ อ้าวเพื่อนเงียบ คอมเมนต์มันหายเหรอ อ้าวไปไหนละ คอมเมนต์สะดุดเหรออ้าวไปไหนละไปไหนละ แก๊สเรามีเยอะ ไม่ต้องกลัว นี่ นี่กุ้งนอนกุ้งนอน กุ้งนอนกุ้งนอน เราจะกินแล้วนะ คอมเมนต์ทำไมมันเงียบจัง มันค้างเหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะคะเพื่อนๆ หรือว่าไม่มีใคร หรือว่าไม่มีใครพิมพ์มา อยู่เหมือนเดิมนี่ มันไม่ได้ค้างเพื่อนอยู่เหมือนเดิม มาเพื่อนๆมากินด้วยกันเร็ว แซ่บแซ่บ แซ่บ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  น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บแซ่บ มาเพื่อนๆแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ กุ้งนอนเสือ แซ่บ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  แซ่บอีหลีเด้อ บักพริก ย่างไว้ย่างไว้ย่างไว้ตำ ย่างพริกไว้ตำแจ่ว ย่างไว้ตำแจ่วบัก ตำพริก ตำพริกตำพริก ย่างพริกไว้ตำแจ่วบักพริกดิบอู้ยแซ่บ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  นี่เอาหอมมาย่างด้วย เดี๋ยวเอาหอมใหญ่มาย่างด้วย แซ่บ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  แซ่บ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 กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งนอนนา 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 ทุ่งนอนนา เพื่อนๆมาเร็ว หนึ่ง สอง สาม อืม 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 แซ่บแซ่บ แซ่บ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  สุดยอดสุดยอด เยี่ยมเยี่ยม สุดยอด แซ่บ แซ่บอีหลี ตัวเก่า แซ่บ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  กินเห็ดด้วย กินเห็ดหอม เอาเห็ดหอมมาย่าง ตำแจ่วใส่ เห็ดหอมใส่โอ้ ใส่เห็ดหอมใส่ปลาอู้แซ่บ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  เพื่อนๆ เห็ดหอมเห็ดหอม เอา อืม อู้ ทั้งร้อน ทั้งร้อนทั้งแซ่บ แซ่บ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  ทั้งร้อนทั้งแซ่บเพื่อนๆ มา